ที่ต้องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนทุกรูปแบบ โดยได้ผนึกกำลังกับเครือข่ายภาคประชาชน ร่วมกันพัฒนาและแก้ไขปัญหาในชุมชน สังคม และท้องถิ่น ตอบสนองความต้องการของประชาชนในทุกๆมิติ ตามโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรม ระดับตำบลเพื่อสนับสนุนการป้องกันอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตามนโยบายขับเคลื่อนไทยไปด้วยกัน Stronger Together สน.จักรวรรดินำวัยรุ่นพเนจรกลับบ้าน ในวันนี้นะครับ ประชาชนแจ้งปัญหาผ่านงานตำรวจชุมชนสัมพันธ์ สถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิ กรณีพบชายอายุ สามสิบห้า ปี เข้ามาพักอาศัยหลับนอน ภายในบริเวณคณะเก้าวัดจักรวรรดิ และมีพฤติกรรมก่อความเดือดร้อนรำคาญ โดยพันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิ์ผล ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิได้รับทราบปัญหาและได้นำอาสาสมัครตำรวจบ้าน พร้อมทั้งสายตรวจเข้าตรวจสอบจากการสอบถามประชาชนและได้พูดคุยกับผู้ก่อเหตุ สามารถยุติปัญหาและให้การช่วยเหลือเพื่อให้กับภูมิลำเนาตามสมควรได้ สถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดิยินดีรับใช้ประชาชนอุ่นใจปลอดภัยอาชญากรรม พบเหตุด่วนเหตุร้าย กรุณาโทร ศูนย์สอง สองสองห้า สี่ศูนย์เก้าสี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสถานี
ฉละ
ชีวชละมาพักอาศัยในนี้
ตำรวจนครบาลจักรวรรดิ
ตอนนี้เราก็ตกลงกันแล้วว่า เดี๋ยวเราจะส่งกลับให้กับจังหวัดหนองคายนะครับ ไปทำงานไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่บ้าน
อืม
อ่า
แต่ว่าสถานที่เนี่ยมันเป็นเป็นเป็นภายในวัดถ้า เขาไม่ได้อนุญาตเนี่ยเราเข้ามาเนี่ยเราก็
เดือดร้อนนะครับ
บุกรุกนะบุกรุกผิดกฎหมายเหมือนกันนะครับ
ใช่ กฎหมายครับ
แต่ว่าเข้ามาเนี่ยเพื่อจะมาขอข้าวพระหรือว่ามาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอะไรเนี่ยก็ได้
ครับ
แต่ว่าการมาพักอาศัยอยู่ตรงเนี้ยมัน
ไม่ถูกต้อง
มันไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมา
อืม
ครับ
เข้าใจไหม
ครับใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้พี่จะให้น้องเนี่ยพาไปดูสถานที่ที่น้องสร้างเพิงสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไปดูกัน
ครับ
นะว่าเก็บ
แล้วดูที่ที่เก็บของเก็บของด้วยไปถึงไหน
เอ่อเก็บเรียบร้อยดีอย่างไป
อ่า
ไปน้องไป
ยังไม่
หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้ให้เขาพาเดินสำรวจนะครับบริเวณที่เขาได้มาพักอาศัยนะครับ และได้เก็บเรียบร้อยเป็นอย่างดีกว่าเมื่อวานมาก
ขายแล้วเดือดร้อนอะไรทำไมถึงมา
ผมตกงานอ่ะ
อาชีพอะไรทำอะไรอยู่
แล้วบอก
ยังไม่ได้มีอาชีพอะไรผมจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
จะกลับบ้านนะเดี๋ยวเก็บของอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็วันนี้กลับบ้านเดี๋ยว
อ่ากลับบ้าน อ่ากลับบ้าน
เดี๋ยวพวกพี่เนี่ยพี่เป็นตำรวจเนี่ยพี่จะ
อ่าที่เขาไปตรวจให้เลยทีนี้
เออพี่พี่จะเข้าไปดูว่าเรียบร้อยดีหรือเปล่า แล้วก็ ถ้าไม่มีตังค์กลับบ้านเนี่ย
ครับ
หนองคายเนี่ย ตัวผมก็มีอยู่ประมาณสามสี่ร้อยเดี๋ยวผมจะให้ไปแล้วกัน แต่ว่ากลับ
เมื่อเช้าพระก็ให้ไปห้าร้อย
พระให้ไปห้าแล้ว
อ่า
รวม อ่าเดี๋ยวผมให้ไปอีกสี่ร้อยอ่ะเป็นเก้าร้อยเอาแต่ผมช่วยใครมากไม่ได้นะเพราะเงินเดือนผมก็เหลือจึงหนึ่งเหมือนกันเป็นการมอบค่ารถให้กับคุณวัชระนะครับโดยสน.จักรวรรดิครับสายตรวจกับงานตำรวจชนแล้วก็รวมตังกันนะ
อ่า อ่า นั่นแหละ
อ่า
ครับ
ค่ารถกลับบ้าน
ครับ
กลับบ้าน
อ่า
กลับบ้านครับ
ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่ที่บ้านเกิด
อ่า ครับ
ถ้ามากรุงเทพนะครับมาหางานทำโอเคแต่ว่าถ้ามาบุกรุกเข้ามา อยู่ในสถานที่ที่เขาไม่อนุญาตก็
อ่า
อ่า
อย่าทำ
เดี๋ยวมันจะเข้ามาอะไรไงมันจะมีปัญหากับทางวัดเขาเรา
ครับ ครับ
กลับบ้านดีกว่า
กลับบ้านครับกลับบ้านดีกว่า
อ่าเก็บของเก็บอะไรให้เรียบร้อย
ก็
อ่า
นะรวมกันขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือและการขอขอบคุณ
กลับบ้าน
สายตรวจด้วยนะครับที่มาช่วยดูแลภายในสน.จักรวรรดินะครับในคณะเก้าวัดจักรวรรดิแห่งนี้ครับสวัสดี
ครับ